เปิดบริษัทพัฒนาอสังหา แล้วต้องจ้างพนักงานกี่คน หลายท่านอาจจะบอกว่า โอ้โหคำว่าบริษัทก็ต้องมีผู้จัดการ บัญชีการขายการตลาดวิศวกร โฟร์แมน โอ้โห 6-7 คนกันเลยทีเดียว แบบนี้ก็ต้อง เรียกว่าเงินเดือนแต่ละเดือนก็ต้องเยอะ โอ้โห อย่างนี้ไม่ทำดีกว่า เห็นไหม แค่คิดเริ่มต้นก็ บางท่านอาจจะจบไปเลย นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่า เริ่มต้น จดจัดตั้งบริษัทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ เราต้อง มีพนักงานกี่ท่าน นะ เอาย้อนกลับไปเลยนะ การจัดตั้งบริษัทคุณมีทุนเท่าไหร่ เริ่มต้นอาจจะแบบระดมทุนกันคนละแสนสี่คน400,000อ่ะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยประเด็นคือ ใครที่เข้ามาช่วยทำงานต้องมีเงินเดือน ใช่ไหมฮะ และหลังจากนั้นก็มาดูกันต่อว่า เอ้า แล้วจำเป็นต้องมาดูต่อว่า จะต้องมีใครมาช่วยบ้างนะ จะต้องมีใครมาช่วยบ้าง ดังนั้นคำตอบคือ จ้างคนกี่คน เอาง่ายๆเลยนะ จ้างคนเดียวก่อน คือท่านนั่นเองนะครับนะแค่นั้นพอหลังจากนั้นธุรกิจรันแล้ว ค่อยจ้างอีกสัก2ท่าน ท่านนั้นคือใครบ้าง เดี๋ยวมาเฉลยนะฮะ